สินไซเดินดงดันป่าไปตามเอาอากลับมาเป่งจาน กุมพันยักษ์ลักพานงครานจะไปแสนนานไม่รู้ว่าเป็นอย่างไร หลายวันใด วันใดแต่สินไซดันดงเขาบ่ลงหอดท้องแสนหิวหอดหิว เดินลัดลิ้วเข้าป่ามาคักได้เวลาหยุดพักก่อนเด้อสังโน
บัดนี้
ก้าวถึงมานโหดให้โตขนาดวีสาง ฝูงจังไล่สีตนฤทธิกา
เฮามันค่อยระวังล้อมแดนดงล้อป่า หาขัวเนื้อ
ในดาวด้านดง
อ่ะเจอแล้วอ้ายน่าเห็นไผไม่ใส่สิไปไหน
เฮานี่มีน้ำสั่นสีใส่เท้าเอกบ่เคยกวนย้อนยานม่านหายสิ่งใดเฮานี่อยู่เขตไต่เมืองใหญ่เป็นจังเฮาบ่กลัวผีสังซ้ำยักษ์สิมาตอนจงหลีกทางให้เฮาสา
เฮาบ่ลีกมื้อนี้เจ้าก็ต้องไปหาข้าวหมอเจ้าอีดี
ถ้าเว้ากันบ่รู้เรื่องก็เข้ามาแม่
โอ้ย
โอ้ย โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บแสลง
โอ้ยเจ็บเจ็บโอ้ย
ผู้เจ้ากินจังไหนเฮียงไหน ผู้ก็มาส่งแข็งแรงแท้บอกเข้าแน่
พวกเฮากินอาหารที่มีประโยชน์รสหวานมันเค็มเพิ่มผักและผลไม้กินอาหารที่ครบห้าหมู่ แล้วพวกเจ้ากินหยังล่ะ
เฮานี่กินพิซซ่าชีสเยิ้มๆเลย
เฮานี่กิน เค เอฟ ซี เฮานี่กิน เบอร์เกอร์
เฮากินน้ำอัดลมเพราะว่าทั้งหวานทั้งซ่าทั้งแซ่บ
จะพอละแม้มันถึงอ้วนแบบนี้
พวกเจ้าฮู้บ่ โรคคนอ้วนนี่ มันเป็นศูนย์รวมโรคทั้งหลาย แล้วก็มันทั้งบ่แข็งและก็บ่แรง พวกเจ้าฮู้บ่
แล้วเสียงไหนล่ะจะสิแข็งแรงขึ้นผู้เจ้า
เฮามีสูตร
สูตรหยัง
สูตรสามอ
อคือไหน
อที่หนึ่งอาหาร กินอาหารเทคมหาหมู
เนื้อนะของขาหมู
รสหวานมันเค็มเพิ่มผักและผลไม้
หวานมันเค็มเพิ่มผักและผลไม้
อที่สองออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย
อที่สามอารมณ์
อารมณ์
เฮ็ดจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใส บ่โกรธง่ายบ่เครียดง่าย
แบบเรียนวะ
แม่น
ปกติอะเฮากินแล้วเฮาก็นอน เฮาบ่เคยออกกำลังกายเลย
เฮาอยากออกกำลังกายเฮ็ดจังได
มามาเดี๋ยวเฮาจัดให้
อย่าปล่อยให้ตัวเราอ้วนชวนกันมาออกกำลังก ย ลดหวานมันเค็มลดไป ลดหวานมันเค็มลดไป เพิ่มผักผลไม้ ร่างกายแข็งแรง
โตจำได้บ่โครงการสินไซสร้างเสริมสุขภาพ การเบิ่งฉลากโภชนาการ บอกให้มันฟังเบิ่งดู
มีน้ำตาล สิบ กรัม ไขมัน สิบ กรัม โซเดียม หกร้อยหกสิบ มิลลิกรัม บวกกันได้ หกร้อยแปดสิบ มิลลิกรัม อยู่ในโหมดสีแดง แบ่งกัน กิน สามครั้งหรือ สาม คน เพราะว่ามันจะสิได้พลังงานในโหมดสีเขียว กินได้
กินได้สีเขียว
อืม
ข่อยสิอิ่มเลย
อิ่มตัว อย่างเช่นอันนี้ มีน้ำตาล น้ำตาล สาม กรัม ไขมัน สอง กรัม โซเดียม หกสิบ มิลลิกรัม บวกกันได้ หกสิบห้า มิลลิกรัม อยู่ในโหมดสีเขียว
เบิ่งของเฮาก็มี พลังงาน หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลแคลอรี่ น้ำตาล ศูนย์ กรัม ไขมัน สิบหก กรัม โซเดียม เฮาฮู้ข้อมูลแล้วแล้ว ต่อไปเฮาสิเลือกกิน เพื่อสุขภาพที่ดี และหุ่นที่ดี
เป็นเรื่องสำคัญ สุขภาพเรานั้นต้องหันมาใส่ใจ ลดหวานมันเค็มลดไป ลดหวานมันเค็มลดไป เพิ่มผักผลไม้
ก็ครบปีแล้วเด้นี่
ร่างกายแข็ง
โตลดน้ำหนักได้จักโล
เอาครบปีแล้ววะ ข่อยกินได้อาหารที่มีประโยชน์นะ ปะเฮาไปหาสินแสกำลังสมุนท่าปะ
ปะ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 เฮา
ไปปะ
ปะปะ
ตอนนี้ก็ครบปีแล้วได้นี่ แม่น
ปีแล้ว
เฮาไปตามยากุมพันมาชั่งน้ำหนักดีบ่
ดี ว่าเราสิได้จักโล
ไปกันเลย
มันสิลดจักขีดสิลดลงบ่ขีดบ่เนาะเห็นเขาร้านขนมดู
เขาร้านขนมดู
จังหยังนี่
เออเนาะ
จะแถวใดล่ะ
ไป let's go
ตามสัญญาครบปีแล้ว เจ้าแต่ก่อนเจ้าน้ำหนักหาสิบกว่าๆมันสิลดลงบ่
อ่าลองลองเลย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยสี่สิบเจ็ดสิบเจ็ด
สี่สิบแปด
ลดได้แล้วเว้ย
เจ้าเฮ็ดให้ได้แล้วเด้อ
การกินนั้นเป็นเรื่องสำคัญ สุขภาพเรานั้นต้องหันมาใส่ใจ ลดหวานมันเค็มลดไป ลดหวานมันเค็มลดไป เพิ่มผักผลไม้ร่างกายแข็งแรง ลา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  ลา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  ลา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  ลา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 